ยอดยกมารายตัวตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงค่ะ ก็คือเรื่องของการบันทึกเช็คจ่ายล่วงหน้ายกมานั่นเอง เช็คจ่ายล่วงหน้ายกมาความหมายก็คือเป็นเช็คที่เราทำการสั่งจ่ายทางผู้จำหน่ายไปแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงดิวตามหน้าเช็ค หรือเรียกง่ายๆก็คือเงินยังไม่ตัดบัญชีค่ะ เมนูที่เราใช้ในการบันทึกนะคะ ให้ทุกท่านไปที่เมนูการเงิน หัวข้อที่ สาม ธนาคารค่ะ จากนั้นเลือกข้อที่ ห้า ทะเบียนเช็คจ่าย สังเกตหน้าตาการป้อนนะคะ จะเหมือนกับเช็ครับทุกอย่างเลยค่ะ เข้ามาแล้วให้เราคลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูล แผนกถ้ามีคลิกแว่นขยายด้านหลังเลือกค่ะ ถ้าไม่มี Enter ผ่าน วันที่เช็คก็หมายถึงวันที่ที่ระบุในหน้าเช็คนั่นเอง ในที่นี้ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง ปี ห้าแปด Enter ถัดมาค่ะ วันที่ออกเช็ค เป็นวันที่ที่เราทำการออกเช็คใบนี้ หรือว่าสั่งจ่ายเช็คใบนี้ให้ทางผู้จำหน่ายนั่นเอง ยกตัวอย่างเป็นวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี ห้าเจ็ด ค่ะ Enter ต่อมาที่ช่องของเลขที่เช็คค่ะ เลขที่เช็คจ่ายของตัวโปรแกรมจะขึ้นต้นด้วย คิว พี อันนี้คุณป้อนตามเลขที่เช็คจ่ายจริงๆเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ เป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด แปด เจ็ด หก Enter มาค่ะ ตัดจากบัญชีด้านหลังมีแว่นขยาย ในที่นี้หมายถึง Book Bank ของคุณนะคะ ความหมายก็คือเช็คใบนี้ที่คุณเขียนสั่งจ่ายออกไป เมื่อเช็คถึงดิวแล้วเนี่ย ต้องการให้ตัดจากบัญชีเงินฝากเล่มไหนของคุณค่ะ ในที่นี้ก็ต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะ เรามีแค่แบงค์เดียวค่ะที่เพิ่มไว้ให้คลิกเลือก ซี หนึ่ง แล้วคลิกตกลง มาต่อที่รหัสผู้จำหน่ายด้านหลังมีแว่นขยายค่ะ เป็นการเลือกนั่นเองนะคะ ว่าคุณจ่ายเช็คใบนี้ให้กับผู้จำหน่ายรายไหน ในส่วนนี้เรามีแค่รหัสเดียวค่ะ คลิกเลือกได้เลย ตอบตกลง ข้อความเดิมนะคะ เหมือนฝั่งเช็ครับเลย คุณกำลังบันทึกเช็คอะไรอยู่ ถ้าเกิดเป็นการบันทึกเช็คจ่ายยกมาค่ะ หมายถึงเอกสารทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้ว รอแค่เช็คถึงดิวเพื่อตัดเงินจากแบงค์ให้ตอบตกลง แต่ถ้าเกิดเป็นในทางกลับกันค่ะ คุณทำการบันทึกเช็คจ่ายล่วงหน้า ความหมายคือคุณมีการเตรียมเช็คเอาไว้ ออกเช็คไว้ก่อนนั่นเอง แต่ยังไม่ถึงดิวจ่ายค่ะ คุณต้องทำการบันทึกเช็คใบดังกล่าวเข้าไปในหน้าจอทะเบียนเช็ครับด้วยนะคะ เพื่อดึงเช็คใบนี้ไปเปิดใบจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่ง ต้องตอบยกเลิกค่ะ ถ้าเป็นเคสนี้ ในส่วนนี้เรากำลังทำการบันทึกเช็คจ่ายยกมาค่ะ รอเงินตัดแบงก์อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องเลือกเป็นตกลงตรวจสอบได้จากบรรทัดที่เขียนว่ายอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จต้องขึ้นเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้ใส่จำนวนเงินตามหน้าเช็คที่คุณสั่งจ่าย ยกตัวอย่างอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ Enter มาที่จ่ายให้ โปรแกรมจะดึงเอาชื่อผู้จำหน่ายค่ะ ซึ่งดึงมาจากหน้ารายละเอียดที่เรากำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ในส่วน Enter ผ่านค่ะ มาที่ช่องของหมายเหตุ ถ้าคุณต้องการจะใส่ข้อความอะไรหรือว่าคำสั่งเพิ่มเติมค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเช็คใบนี้ สามารถป้อนได้ แต่ถ้าไม่มีค่ะ Enter ได้เลยโปรแกรมจะขึ้นกรอบให้คุณยืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล ตอบตกลง เพราะฉะนั้นนะคะ โปรแกรมจะทำการบันทึกเช็คใบเมื่อสักครู่นี้ให้ และสังเกตเคอร์เซอร์จะกระพริบรอให้คุณคีย์เช็คจ่ายยกมาใบถัดไปได้เลย ป้อนให้ครบถ้วนนะคะ ตามข้อมูลจริงที่มีอยู่ เมื่อทำการบันทึกทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว คลิกที่คำสั่งยกเลิกการทำงานค่ะ สังเกตสถานะเช็คของเช็คจ่ายนะคะ โปรแกรมจะแสดงเป็น ศูนย์ห้า เช็คจ่าย คือรอการตัดบัญชีอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาสังเกตนะคะ บรรทัดหรือว่าคอลัมน์ที่เขียนว่ายอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเช็ครับหรือเช็คจ่ายจะแสดงเหมือนกันเป็นลบหนึ่ง ซึ่งในกรณีที่ยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จจะขึ้นเป็นลบหนึ่ง มีสองกรณีด้วยกันเท่านั้นนะคะ กรณีที่หนึ่ง เป็นการบันทึกเช็คยกมาค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือเช็คใบดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเช็ครับหรือว่าเช็คจ่าย มีการบันทึกมาจากหน้าจอสมุดรายวันนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ใช้ในการสังเกตได้ว่าเช็คใบนี้บันทึกมาจากหน้าจอไหน หรือถ้าเกิดเป็นการบันทึกเช็คยกมา คุณบันทึกถูกต้องหรือไม่ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย ให้คลิกกากบาทมุมขวาด้านบน เพื่อปิดหน้าจอทะเบียนเช็คจ่ายค่ะ